ไพ่ Two of Cup เป็นไพ่ดาวศุกร์ในราศีกรกฎ keyword คือความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี เพื่อนคู่คิด ความช่วยเหลือ การตกลง ลงตัว พันธสัญญา สถานการณ์ทั่วไปมักเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสเจอคนถูกใจและตัดสินใจที่จะเริ่มคบ เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่ได้รับความช่วยเหลือหรือกำลังช่วยเหลือใครอยู่ ลักษณะนิสัยของคนที่ได้ใบนี้จะสื่อถึงคนที่น่ารัก คนที่มีหน้าตาหรือลักษณะที่ใครเห็นก็ชอบก็ถูกใจ มักมีคนคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุน เป็นคนที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีน้ำใจแบ่งปัน ชอบความเท่าเทียม ด้านการงานมีการช่วยเหลือหรือได้รับความช่วยเหลือจากใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเจ้านายลูกน้อง เป็นการช่วยเหลือกันด้วยใจ ช่วยเหลือด้วยความหวังดีต่อกัน การเรียนจะมีคนคอยสนับสนุนหรือมีเพื่อนให้พึ่งพาได้ในยามยาก ส่วนมากจะหมายถึงเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่รู้ใจ การเงินเป็นสถานการณ์ของการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเขาหรือเขาช่วยเหลือเรา ขึ้นอยู่กับไพ่ใบอื่นๆที่มาประกอบ ความรักความสัมพันธ์ เป็นการตกลงคบหาดูใจ หรือตกลงที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน สถานการณ์ของเจ้าของชะตาว่าจะเป็นแบบไหน เพราะไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่บอกถึงการพัฒนาของความรัก เป็นการตกลงปลงใจ หากเป็นคนที่มีคู่ครองหรือเป็นแฟนกันอยู่แล้ว หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดี และความมั่นคงแข็งแรง ใช้ชีวิตกันอยู่กันไปนานๆ สำหรับคนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนสนใจในตัวเรา หรือกำลังรู้สึกคุยถูกคอกับคนที่เข้ามา แต่ถ้าคนโสดได้ใบนี้แล้วไม่มีคนเข้ามาสนใจ อาจหมายถึงมีคนมาช่วยเหลือหรือได้พบมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดี ทางด้านสุขภาพแข็งแรงมากจากการดูแลหรือได้รับการรักษาที่ดี หรือบางครั้งอาจหมายถึงมีบุคคลใกล้ชิดมาช่วยดูแล บทสรุปไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ของการตกลง มีความสัมพันธ์ การร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อผนึกกำลังไปสู่จุดหมายที่วางไว้ด้วยกัน หรือหมายถึงเรื่องของพันธสัญญา การทำตามสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้ และหมายถึงการตกลงปลงใจของคู่รัก มีการพัฒนาความสัมพันธ์และยินดีที่จะอยู่ร่วมกัน